ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากโชคช่วย แต่เกิดจากใจที่ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเร้าแม้ในนาทีสุดท้ายของชีวิต สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับเราอีกเช่นเคยจากนิทานชาดกสร้างปัญญา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับมหากาพย์แห่งความอดทน เรื่องราวของเจ้าชายผู้ยอมแสร้งเป็นคนพิการถึง 16 ปี เพื่อหนีจากกรงขังแห่งราชสมบัติและวงจรแห่งกรรม มาดูกันว่าความนิ่งสงบจะเอาชนะอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร และคติธรรมจากพระเตมีจะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณไปแบบไหน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เชิญทุกท่านรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ นิทานทศชาติเรื่อง เตมีผู้ชนะกรรมด้วยความนิ่ง ณ นครพาราณสีอันรุ่งเรือง พระเจ้ากสิกราชและพระนางจันทาเทวีทรงครองเมืองด้วยความผาสุก แต่พระองค์ทรงทุกข์ระทมจากการไร้ซึ่งรัชทายาท จนกระทั่งวันหนึ่ง พระนางจันทาเทวีทรงสมาทานศีลอุโบสถและตั้งจิตอธิษฐานต่อเหล่าเทพยดา ด้วยบุญกุศลบารมีที่สะสมมา พระโพธิสัตว์จึงจุติลงมาสู่ครรภ์ ในวันที่ประสูติ บรรยากาศทั่วพระนครกลับแปรเปลี่ยน ฝนโบกขรพรรษที่ใสสะอาดสีแดงอ่อนๆตกลงมาอย่างมหัศจรรย์ ผู้ที่อยากเปียกก็เปียก ผู้ที่ไม่ชอบเปียกน้ำฝนก็จะไม่เปียก พระองค์จึงได้รับพระนามว่าเตมีกุมาร หมายถึงกุมารผู้ทำให้ใจชุ่มชื้น เมื่อพระกุมารมีชนมายุครบ1 เดือน ขณะประทับอยู่บนตักของพระบิดาในท้องพระโรง ท่านได้ทอดพระเนตรเห็นพระบิดาสั่งการตัดสินโทษโจร4 คน คนที่หนึ่งถูกลงทัณฑ์ด้วยหวายที่มีหนามแหลมคม คนที่สองถูกล่ามโซ่ตรวนโยนเข้าไปในคุกมืดที่อับชื้น คนที่สามถูกเสียบด้วยเหล็กประจานกลางเมือง และคนที่สี่ถูกเพชฌฆาตลากตัวไปบั้นศีรษะ ในวินาทีนั้น พระกุมารผู้มีสติปัญญาระลึกชาติได้ว่า ในชาติอดีตท่านเคยเป็นกษัตริย์ครองเมืองนี้ 20 ปี และต้องไปเสด็จเสวยทุกข์ในอุสันทนรกนานถึง 80,000 ปี ท่านทรงดำริด้วยความสะดุ้งกลัวว่า โอ้หนอ บัลลังก์นี้คือบ่อเกิดแห่งบาป หากเราครองราชย์ต่อจากพระบิดา เราต้องตัดสินคนเช่นนี้ และเราต้องกลับไปสู่นรกอีกครั้งเป็นแน่ ด้วยความกลัวภัยในวัฏสงสาร พระกุมารจึงตัดสินใจแสร้งเป็นคนพิการ3ประการ 1. ใบ้ ไม่พูด 2. หูหนวก ไม่ฟัง 3. ง่อยไม่ขยับเขยื้อน พระเจ้ากสิกราชทรงเสียพระทัยมากและพยายามทดสอบลูกชายตลอด 16 ปี ด้วยวิธีที่มนุษย์ยากจะทนได้ วัยทารก ทดสอบความหิว ปล่อยให้ท่านหิวจนตัวสั่น ไม่ป้อนนมทั้งวัน เด็กทั่วไปจะร้องไห้จ้า แต่พระเตมีนิ่งเงียบ ท่านพิจารณาว่า ความหิวในนรกนั้นทรมานกว่านี้ล้านเท่า วัยเด็ก ทดสอบความกลัว ไฟ ทรงสั่งให้สร้างศาลาใบไม้และจุดไฟรอบด้าน เปลวไฟลามเลียใกล้จะถึงตัวท่าน แต่ท่านนิ่งสงบประดุจหินสลัก งู ปล่อยงูให้เลื้อยพันตามร่างกาย งูชูคอแผ่แม่เบี้ยตรงหน้า แต่ท่านไม่กระพริบตาแม้แต่นิดเดียว ช้าง ปล่อยช้างตกมันวิ่งเข้าไปท่ามกลางฝูงชนที่วิ่งหนีตาย แต่พระเตมียังประทับนิ่งสู้หน้าช้างด้วยความเมตตา วัยหนุ่ม ทดสอบกามราคะ พระเจ้ากสิกราชนำสาวงามที่คัดเลือกมาอย่างดี ได้มาเย้ายวนด้วยการฟ้อนรำและสัมผัสกาย แต่พระเตมีทรงเจริญอสุภกรรมฐาน มองเห็นร่างกายเป็นเพียงถุงหนังบรรจุของเสีย ท่านจึงนิ่งเฉยได้ตลอด 16 ปี นี่คือการบำเพ็ญขันติบารมี อดทน และสัจจะบารมี รักษาคำพูดตัวเองอย่างสูงสุด เมื่อพระกุมารอายุ 16 ปี พวกโหรหลวงทูลว่ากุมารนี้เป็นลักกินีจะนำความพินาศมาสู่เมือง พระเจ้ากสิกราชจำใจสั่งให้นายสารถีชื่อสุนันทะนำตัวใส่รถไปฝังทั้งเป็นที่ป่าช้า พระนางจันทาเทวีร้องไห้จนสลบแล้วสลบอีก กอดเข่าพระกุมารอ้อนวอนให้พูดเพียงคำเดียว แต่พระเตมีทรงข่มใจนิ่ง เพราะท่านทราบว่าหากท่านพูดตอนนี้ ท่านจะต้องกลับไปครองราชย์และตกนรกในที่สุด เมื่อถึงป่าช้า สุนันทะเริ่มขุดหลุม พระเตมีเห็นว่าเป็นเวลาที่เหมาะสม ท่านจึงลุกขึ้นยืน ก้าวเดินอย่างสง่างาม พละกำลังที่สะสมมาจากการถือศีล 16 ปีได้ระเบิดออกมา ท่านยกราชรถขึ้นกวักแกว่งบนอากาศประดุจยกกิ่งไม้ สุนันทะตกใจจนหมอบกราบ พระเตมีประกาศว่า สุนันทะเอ๋ย เราไม่ได้เป็นคนใบ้ ไม่ได้เป็นคนง่อย แต่เราอดทนเพื่อแสวงหาทางหลุดพ้น มนุษย์มักลุ่มหลงในอำนาจที่มองไม่เห็นผลกรรมเบื้องหลัง สุนันทะเลื่อมใสขอบวชตาม พระเตมีสั่งให้กลับไปแจ้งข่าวพระราชบิดามารดา เมื่อกษัตริย์เสด็จมาถึงพร้อมกับกองทัพเพื่อเชิญกลับเมือง เมื่อเตมีในชุดบรรพชิตได้แสดงธรรมบทสำคัญเรื่องมิตตธรรมและมรณสติ พระบิดา ความตายไม่เคยต่อรองกับกษัตริย์หรือยาจก วัยของคนเราหมดไปเหมือนน้ำในแม่น้ำที่ไม่ไหลย้อนกลับ ทรัพย์สมบัติที่พระองค์สะสมมาไม่สามารถนำติดตัวไปได้แม้แต่เพียงชิ้นเดียว มีแต่ความดีเท่านั้นที่เคียงข้างเรา พระเจ้ากสิราชและพระนางจันทาเทวีเกิดดวงตาเห็นธรรม ทรงประกาศสละราชสมบัติทันที และที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าคือ ชาวเมืองพาราณสีทั้งหมดเมื่อเห็นจริยวัตรของพระเตมี ต่างพากันสละทรัพย์สมบัติไว้ประดุจก้อนดิน และออกบวชตามพระเตมีจนป่าทั้งป่ากลายเป็นนครแห่งธรรม เมืองพาราณสีในเวลานั้นจึงว่างเปล่าจากผู้คน แต่กลับเต็มไปด้วยแสงสว่างแห่งปัญญา คติธรรมจากนิทานชาดกเรื่องนี้ 1. ปรัชญาแห่งความนิ่ง หยุดเพื่อพิชิตกิเลสในโลกที่บีบให้เราต้องตอบโต้ต่อทุกสิ่ง พระเตมีสอนให้เราใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ท่านยอมถูกมองว่าไร้ค่าในสายตาโลก เพื่อรักษาความล้ำค่าทางจิตวิญญาณ คติธรรม การนิ่งไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการสร้างพื้นที่ว่างให้สติได้ทำงาน การนิ่งต่อคำด่าทอและสิ่งเร้า คือชัยชนะที่เด็ดขาดที่สุดของมนุษย์ 2. เนกขัมมะบารมี อิสรภาพที่เกิดจากการสละ คนส่วนใหญ่แสวงหาความสุขจากการครอบครอง แต่พระเตมีชี้ให้เห็นว่าความสุขที่แท้จริงเกิดจากการปล่อยวาง ท่านมองเห็นว่าราชสมบัติคือกรงขังทองคำที่เต็มไปด้วยวิบากกรรม คติธรรม การสละความสบายส่วนตัวเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า คือหนทางเดียวที่ทำให้เราหลุดพ้นจากพันธะแห่งความโลภ 3. ยอดแห่งความกตัญญู การมอบทางสว่างแก่บุพการี การที่พระเตมียอมให้พระบิดามารดาเสียใจในเบื้องต้น เพื่อที่จะกลับมาโปรดให้ท่านทั้งสองพ้นจากวัฏฏะสงสารในเบื้องปลาย คือนิยามของการกตัญญูระดับสูงสุด คติธรรม การดูแลพ่อแม่ด้วยปัจจัยสี่เป็นเรื่องดี แต่การทำให้ท่านมีธรรมะในใจเป็นเรื่องที่ประเสริฐสุด เพราะการช่วยให้ท่านพ้นทุกข์อย่างถาวรไม่ใช่เพียงชั่วคราวในชาตินี้ 4. อธิษฐานและสัจจะ พลังแห่งความแน่วแน่ในตลอดระยะเวลา 16 ปี ที่ท่านรักษาความซื่อสัตย์ที่จะไม่พูดและไม่เคลื่อนไหว พิสูจน์ว่าใจที่เป็นนาย กายที่เป็นบ่าว นั้นมีพลังมหาศาลเพียงใด คติธรรม ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ความเร็ว แต่วัดกันที่ว่าความไม่ลดละ เมื่อตั้งใจทำความดีแล้ว แม้จะมีอุปสรรคมาทดสอบแค่ไหน หากใจไม่หวั่นไหว เทวดาและโลกย่อมต้องเปิดทางให้ 5. มิตรธรรม การเคารพในสรรพสิ่งคำสอนเรื่องการไม่ประทุษร้ายมิตร แม้แต่กิ่งไม้ที่ให้ร่มเงา สะท้อนถึงหัวใจของความเมตตาที่ไม่เลือกปฏิบัติ คติธรรม ผู้ที่มีใจกตัญญูต่อทุกสรรพสิ่งรอบตัว ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและธรรมชาติ ย่อมเป็นผู้ที่มีเสน่ห์แห่งธรรม และจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เสมอ เรื่องราวของพระเตมีสอนให้เราเห็นว่า ความนิ่งคือพลัง และการชนะใจตนเองคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ แม้อำนาจวาสนาจะหวานหอมเพียงใด แต่ความสงบและสัจจะในใจต่างหากที่เป็นความสุขที่ยั่งยืน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังจนจบคลิป หากท่านชื่นชอบ ฝากท่านกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ